หอมที่ดึงเอาความอ่อนโยน อ่อนหวาน บอบบางของผู้หญิงออกมาได้มากที่สุดเท่าที่เคยลองใช้มา นึกถึงกุลสตรีในเดรสสีเหลืองพาสเทลลายลูกไม้ มีความสวยงาม น่าทนุถนอม มันเป็นกลิ่นของคนสวยค่ะ The Scent สวัสดีค่ะ อีกกลิ่นที่เป็นตำนานของบ้าน Guerlain จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือ Champs Elysee เวอร์ชันที่จะเอามาเล่าในคลิปนี้จะเป็นเวอร์ชัน EDT หรือ Eau de Toilette นะคะ กลิ่นนี้เนี่ยได้เปิดตัวออกมาตั้งแต่ปี 1996 โดยสุคนธกรคือคุณแจ็ค Guerlain และคุณพอล Guerlain สร้างมาเพื่อเป็นเกียรติแก่ City of Light อย่างเมืองปารีส แล้วก็เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองร้านที่เป็น flagship store ของ Guerlain ที่ตั้งอยู่บนถนนหมายเลข 68 Avenue de Champs Elysées ค่ะ ความจริงแล้วกลิ่นนี้ รังสรรค์มาตั้งแต่ ปี 1904 โดยคุณแจ็ค Guerlain แต่อาจจะด้วยกลิ่นที่ เข้าถึงยาก ความไม่เป็นที่นิยม มากเท่าที่ควร เขาเลยได้มีการปรับสูตรใหม่เพื่อเปิดตัวออกมาอีกครั้งในปี 1996 ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาสเปรย์กันเลยนะคะ หัวสเปรย์เขาก็คือฟุ้งกระจายได้ดีมาก กลิ่นเปิดมาเนี่ย เห็นภาพผู้หญิงสาวสวยอ่อนหวานในชุดเดรสสีเหลืองพาสเทล ลูกไม้ อาจจะมีลายดอกอ่อนๆ <coughs> อยู่บนชุดวันนี้ก็พยายาม dress up ให้เข้ากับกลิ่นนี้ค่ะ แล้วสีของน้ำอ่ะ ก็เข้าก็สื่อถึงกลิ่นเขาได้ดีเลย เห็นภาพเป็นสีเหลืองเลยค่ะ ในช่วง 5 นาทีแรกอ่ะ มันจะเป็นกลิ่นดอกไม้สีเหลืองตระกูลมิโมซาหรือถ้าในบ้านเราก็อาจจะเรียกว่าดอกกระถินนรงค์ถ้าใครเคยใช้โจมาโลนกลิ่น Mimosa and Cardamom อ่ะ น่าจะพอนึกออกค่ะ มันเป็นกลิ่นมิโมซาแบบนั้นเลย แต่ว่าในวูบ 5 นาทีแรกนะคะ มันจะมีกลิ่นเหมือน แชมพูที่มีฟองเยอะๆ ผสมอยู่ด้วย แต่ให้อดทนผ่านไปสัก 5 นาทีกลิ่นฟองแชมพูนั้นอาจจะจางไปจนหายไปในที่สุดค่ะ ซึ่งโทนของกลิ่น ในขวดนี้เราให้มันเป็นโทนแนว floral sweet powdery ที่ติดกูมองหน่อยๆ ซึ่ง floral ของเขาจะเด่นมากในโทนของดอกไม้สีเหลือง รองพื้นมากับ เหมือนกลุ่มดอกไม้ที่มีความแป้งอย่างเช่นพวกดอกไลแลกอะค่ะ แล้วก็ พอผ่านมาถึง middle note อะหมายถึงว่าโน้ตท่อนกลางนะคะ มันจะ มีความ fruity แทรกเข้ามาบางๆอะต้องสังเกตดีๆอะถึงจะสัมผัสได้ถึงความเป็นเนื้อเมลอนฉ่ำๆ สัมผัสได้ในช่วงโน้ตท่อนกลาง แล้วก็ เหมือนมันเป็นดอกไม้สีเหลือง โรยแป้ง ที่บดละเอียดแล้วคลุกเคล้าอยู่ในขนมอ่ะ แต่เป็นขนมที่ไม่ใช่โซนยุโรปนะคะ ให้เรานึกถึงขนมโซนบ้านเราอ่ะ ขนมไทยอ่ะ ประเภทขนมต้มขนมชั้นขนมเปียกปูน อารมณ์นั้นเลย มันจะมีความสวีทของขนมไทย ที่มีดอกไม้กลีบดอกไม้สีเหลืองอ่ะ แทรกอยู่ในเนื้อขนมในเนื้อชั้นขนม แล้วก็ โรยผงแป้งอ่ะอ่อนๆ แล้วก็ตั้งแต่ท่อนกลางจนถึง base note อ่ะ ตัวดอกไม้อ่ะ มันก็จะค่อยๆ ความแรงมันก็จะค่อยๆลดลงจน ติดผิวในที่สุดใน base note นะคะ แต่ความหวาน เจือแป้งของขนมไทยอ่ะมันยังอยู่จนกระทั่ง base note เลยค่ะ กลิ่นนี้นี่คือ มันดึงเอาความอ่อนหวาน ของ ผู้หญิงสาว แล้วจะต้องเป็นผู้หญิงที่สวยมาก ที่มีความ feminine มาก มีความกุลสตรีแม่พิมพ์ของชาติ มีความบอบบางน่าทนุถนอม มีความน่ารักที่อยู่ในความสวยงามอ่ะ มันไม่ใช่กลิ่นของผู้ชายเลยแม้แต่น้อยค่ะ เป็นกลิ่นที่ทำมาเพื่อผู้หญิง แล้วรูปทรงเนี่ยเขาอาจจะพยายามทำให้ดูแบบเป็นแฟชั่นกรุงปารีสฝรั่งเศสอะแต่มันให้อารมณ์โอ s คูลอะเป็นผู้หญิงอายุน้อยที่อยู่ในยุค 60 ในยุค ก่อนปี 90 แน่นอน ไม่ใช่เป็นผู้หญิงอายุน้อยที่ทันสมัยในยุค 2023 ค่ะ มาดูโน้ตใน Fragrantica กันบ้างนะคะ top note มีเมลอน พีช แอลมอนด์ ไวโอเลต blackcurrant anise top note เขาเนี่ย จับไม่ได้เลยถึงกลิ่นผลไม้ในช่วงแรก อาจจะมีตัว anise อะที่เป็นเหมือนเครื่องเทศ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเป็นเครื่องเทศที่เขาใส่ลงไปในพะโล้อะมาทำให้หวาน แล้วก็อาจจะมีเรื่องของดอกไวโอเลตอะที่เจือความแป้งนิดๆ แต่มันจะไม่ได้ให้เป็นกลิ่น anise ที่อยู่ในพะโล้ชัดเหมือนกลิ่นวานิลา anise ของ Jo Malone นะคะ top note เนี่ยแทบจะไม่เหมือนเท่าไหร่ พอมาดู middle note ก็จะมี mimosa lilac lily of the valley peony rose almond blossom hibiscus โอเค mimosa นี่คือมาเต็ม มาเต็มตั้งแต่ต้นจนจบ เพียงแต่ว่ามันจะค่อยๆ drop ลง drop ลง จนหุบเกือบหายไปที่สุดใน base note ค่ะ Lilac อันนี้ก็ค่อนข้างชัดในความเป็น powdery นะ Lily of the Valley อันนี้ไม่รู้เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่จะต้องสังเคราะห์ขึ้นมาเนาะไม่ใช่กลิ่นที่สกัดออกจากดอกลิลลี่จริงๆ Peony Rose ก็ไม่ได้ชัดมันแค่คงมาคลุกเคล้าให้กลิ่นมันกลมกล่อม ดอกพู่ระหง อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ากลิ่นมันจะเป็นโทนดอกชบาหรือเปล่านะ แต่ก็ไม่ชัดเจน สรุปมีชัดคือ mimosa กับ lilac ส่วน almond blossom เนี่ย เหมือนกลิ่นเนี้ยเขาจะชูโรงความเป็นอัลมอนด์นะ มาทั้งผล มาทั้งดอก มาทั้งต้นเลย ซึ่ง almond blossom ดอกกลิ่นมันเป็นยังไงอะเราก็ไม่รู้เพราะไม่เคยดมค่ะ มาดู base note กันมีวานิลา almond tree sandalwood benzoin cedar วานิลาเนี่ย น่าจะมาเพิ่มความเป็น gourmand ให้กับกลิ่น แต่อย่างที่บอกเราได้กลิ่นออกมาเป็นโซนขนมไทย ขนมชั้น ขนมเปียกปูน ขนมต้ม ไม่รู้เพราะว่ามันไปผสมกับ almond tree และกำยานหรือเปล่า มันเลยให้ความหวานโทนนั้น ซึ่ง almond tree เนี่ย เราไม่แน่ใจว่าเขาจะสื่อถึงตัวเปลือกของลำต้นอัลมอนด์ไหม ซึ่งก็บอกไม่ได้เพราะเราก็ไม่เคยไปดมเนาะ sandalwood ไม่มีเลย ไม่ชัดเลย benzoin กำยานกับไม้ซีดา ซีดาก็ไม่ชัด แต่กำยานเนี่ยเราว่ามันเป็นตัวเพิ่มความหวาน แล้วว่าตัวกำยาน วานิลา แล้วก็พวกส่วนประกอบของอัลมอนด์ต่างๆ ไปผสมกับ anise เนี่ย มันทำให้กลิ่นมันเป็นหวานออกโทนขนมไทยค่ะ โดยรวมก็คือกลิ่นที่ชัดมันก็จะเป็นโทน fruity sweet powdery gourmand ที่เขาเรียกว่าอะไรอะที่ติดหวาน ประมาณนั้นค่ะ กลิ่นนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับผู้หญิง ไม่ใช่กลิ่นยูนิเซ็กผู้หญิงสวยหวานบอบบางที่อยากจะทำตัวน่ารัก น่าทะนุถนอม เป็นที่รักของเพศตรงข้าม และเด็กๆทำให้นึกไปถึงครูที่เขาแบบว่าอ่อนหวานใจดีมีเมตตาค่ะ มาให้คะแนนกันเลย ความ unique เนี่ย สำหรับกลิ่นนี้เราให้ 5 นะ เพราะว่าตอนสเปรย์ฟืดแรกจนกระทั่งลองใส่ไปในชีวิตประจำวันนะมันเป็นกลิ่นที่เข้าถึงง่ายเกินไปอ่ะมันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้าง mass ถึงแม้ว่ามันจะให้อารมณ์ old school เหมือนผู้หญิงอายุน้อยในยุค sixty ก็ตาม แต่มันเป็นกลิ่นที่ เรารู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนมี บางส่วนอย่างละนิดอย่างละหน่อยจากแบรนด์ไหนก็ไม่รู้ว่าที่เคยใช้ที่เป็นดอกไม้ที่เป็นน้ำหอมโซน floral fruity gourmand โซนแบบขนมขนมหน่อยๆ โซนแป้งหน่อยๆ ความซับซ้อนก็ให้ 5 เต็ม 10 พอรู้สึกว่ากลิ่นหลักมันจะเป็น floral สีเหลือง ผสมแป้ง powdery แล้วก็มีความขนมไทย มันอยู่แค่นี้เพียงแต่ว่ามันจะชัดหรือมันจะค่อยๆอ่อนไปตาม ท่อนกลางและท่อนสุดท้ายแค่นั้นเองเนาะเพราะฉะนั้นก็ให้ 5 เต็ม 10 เหมือนกัน ความติดทนให้ 7 เต็ม 10 เพราะว่าด้วยความเป็น Eau de Toilette เนี่ย มันก็ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นอะ มันถือว่าทำได้ดีเกินคาดนะ เพราะว่า กลิ่นมันจะอยู่ราวๆ 7 ชั่วโมง ถ้านับรวมกลิ่น skin scent แต่กลิ่นอ่ะมันจะกระจายแรงอยู่แค่ประมาณ 5 ชั่วโมง ซึ่งก็ถือว่าหรูมากแล้วสำหรับ EDT ค่ะ ส่วนความ versatile โอกาสในการใช้งานเราว่ากลิ่นนี้ ให้ไป 9 เต็ม 10 ใช้ได้ทุกโอกาสที่อยากสวยน่ารักบอบบาง แต่ให้ตัดกัน ออกกำลังกลางแจ้งไป เพราะว่า ความแป้งความหวานเชื่อมนิดๆแบบขนมไทยอ่ะไม่ควรที่จะไปผสมกับเหงื่อเยอะๆกลางแดด อันนี้เราจินตนาการเอาเองว่ากลิ่นมันอาจจะไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่ แต่ถ้าออกกำลังกายเบาๆในยิมในฟิตเนสโยคะ ก็ยังใส่ได้ มันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างใช้ง่าย เพียงแต่ว่าอย่าเจอแดดร้อนเกินไป อย่าเจอเหงื่อออกเกินไป ใช้ได้ทุกฤดูกาลเพียงแต่หน้าร้อนที่อุณหภูมิแบบอาจจะสัก 30 ขึ้นไปอ่ะอาจจะคลุมสเปรย์ แค่สักสเปรย์เดียว ส่วนถ้าอากาศเย็นหน้าฝนหน้าหนาวอะไรเงี้ย คุณจะอยากกี่สเปรย์ก็ได้อ่ะ มันเป็นกลิ่นที่ มหาชนที่น่าจะไม่มีใครร้องยี้ยกเว้นเป็นคนที่เป็นโรคภูมิแพ้แพ้เกสรดอกไม้ หรือว่าเอียนกลิ่นดอกไม้ เอียนกลิ่นขนมอ่ะ ก็ถ้าเข้าใกล้เขาก็อาจจะ มีมองบนมองล่างนิดนึง เพราะว่ามันเป็นกลิ่น floral gourmand อ่ะ เอาชัดๆคือ floral แล้วก็ขนม เท่านั้นเลยค่ะ ใครเคยใช้ กลิ่นโทน floral sweet powdery หรือมีน้ำหอมผู้หญิงที่อยากจะมาลองเทียบเคียงกับ Champs Elysées Eau de Toilette ของ Guerlain เนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันได้ในคอมเมนต์นะคะ เพราะว่า เราก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าเคยได้กลิ่นแนวเนี้ย จากแบรนด์ไหน แต่ถ้าใครนึกออกอะลองมาบอกหน่อย เพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้าง mass เลย หรือว่าถ้าเกิดใครลองใช้เวอร์ชัน EDT แล้ว ได้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไปจากเราจับโน้ตที่มีอัลมอนด์ทั้งดอกทั้งผลทั้งต้น หรือว่าโน้ต fruity ได้เยอะกว่าเนี่ย ก็ลองมาแชร์กันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมในคลิปนี้ค่ะ แล้วไว้พบกันในคลิปถัดไป